สวัสดีครับแฟนรายการทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ เวลา หกโมงสี่สิบสาม นาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก็จะอ่านหนังสือพิมพ์ข่าวสดตื่นเช้ามานะครับก็ถือโอกาส อ่านให้กับแฟนรายการทุกท่าน ที่ติดตามทั้งในประเทศและต่างประเทศได้ชมด้วยครับมาเริ่มกันเลยครับขอบคุณข่าวสดนะครับ ผมซื้อ หนังสือพิมพ์ข่าวสดก็อ่านจากแอป Ookbee เนี่ยครับ อ่านมาหลายปีละเอาละก็เริ่มต้นกันนะครับ ข่าวสดกลึบที่บ้านเท่านั้นห้ามตั้งวงนะครับตำรวจทึ่มเห็นเป็นจับนะครับ ด้านบนสดับสมัครขึ้นม.หนึ่งเปิดรับถึง สิบสอง เมษายนพฤษภาคมนี้ครับ สัดส่วนระดับมัธยมสี่สพท.ออกหนังสือถึงผอ.สำนักงานเขต การศึกษาทั่วประเทศนะครับแล้วก็ตรวจห้างนะครับพลเอก พรพิพัฒน์เบญจศรีผบตสเนี่ยนะ หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการโควิดเนี่ยนะฮะสปมเนี่ยตรวจซูเปอร์มาร์เก็ตแหนกสุรา ที่จะเปิดให้บริการที่ห้างสยามพารากอนนะครับ ลุกสุ่มตรวจโควิดตังเกมหาชัยเร่งนะครับมหาชัยเร่งนะครับแล้วก็เข้ม คัดกรองต่างด้าวสั่งเฝ้าระวังคนไทยเรือประมงมหาชัยเร่ง ตรวจตังเกนะครับ อันนี้พร้อมเปิด เจ้าของร้าน เจ้าของร้านตัดผมก็กำลังเร่งทำความสะอาดบาร์เบอร์เพื่อเตรียมบริการลูกค้านะครับหลังจากอนุญาตให้เปิดแล้วโหปิดมาเดือนครับ อีกสักสิบวันเห็นจะได้นะครับหลวงปู่เล็กจันทสโรพระเกจิชื่อดังอ่างทองนะครับ กึบที่บ้านเท่านั้นห้ามตั้งวงตำรวจทึ่มเห็นเป็นจับกทมเปิดร้านเหล้าเบียร์ ยังไม่ซื้อกลับเดียวตาดยังเข้มห้ามเข้าจังหวัดส่ง กับยี่สิบเก้านักศึกษาจีนเฉิงตูตกค้างในเชียงใหม่เก้าเดือนนะครับ จี้ระดมอ่านี่น่าจะเป็นข่าวใหญ่นะใจผมเนี่ยพูดถึงเมื่อวานแจกแจกเงิน สามพัน จี้เปิดพลังประชารัฐสามจี้เปิดสามพลังประชารัฐเป็นรัฐมนตรีก้าวหน้าระดมทุนสองวันทะลุ สองจุดห้า ล้าน แล้วก็ศึกในพลังประชารัฐนะครับ ยังระอุศิระซัดธรรมนัสยังเคลื่อนไหวการเมือง ร่วมอาลัยพลตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติพร้อมแกนนำฝ่ายค้าน ร่วมพิธีสวดอภิธรรมนางสาวไปฝนอัมสริกาสาวที่ผูกคอตายที่วัดแสนภูดาษอำเภอ บ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราครับ บุกไปเอาเรื่องถูกยิงสวนดับครับหนุ่มเพชรแค้น ลูกถูกชกแต่อริคุยด้วยปืน รัวห้านัดนะครับ สิบแปดล้อซิ่งทับในวันที่พระรามสองครับ มาดูหน้าสองนะครับมาดูหน้าสอง พลิกเขย่ากองทัพทหารกับสารพัดเหตุจับตาปฏิรูปยุคโควิดวอนหั่นซื้องบอาวุธนะครับ แล้วก็หน้าสามเป็นสัมภาษณ์จตุรนต์ฉายแสงครับ วิกฤตโควิดเร่งชนวนรัฐบาลอายุสั้นลงนะครับ หน้าสี่น่าสนใจนะครับแฟนรายการหน้าสี่ หน้าสี่ก็เป็นเจ้าสัวตอบจดหมาย บิ๊กตู่หมอเสริฐเปิดหัวขบวนนะมีใครบ้างนะครับหัวคุณหมอประเสริฐประสาททองโอสถ อันนี้ให้ร้อยล้านนะครับ ชัดชัยแก้วบุตรตา เจ้าสัวกลุ่มศรีสวัสดิ์นะครับ ให้ร้อยสิบล้านนะครับ สมโพธ อาหุไนคนนี้ฮะหนุ่มๆนี่ใส่แว่นนี่ ให้ชุด ตรวจโควิดนะครับ ให้ชุดตรวจโควิด แล้วก็ชูเพชร ชูชาติเพชรอำไพนี่สุโขทัยนะฮะ จบเศรษฐศาสตร์จากมหาลัยเชียงใหม่ครับนี่ระดับหมื่นล้านนะครับ ให้ร้อยสิบล้านครับ โอเคไปต่อนะครับ หน้า เมื่อกี้หน้าอะไรหน้าสี่มาหน้าห้าครับ หน้าห้าเป็นเรื่องพัฒนาอาชีพสู้วิกฤตโควิดนะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นหนังสือครับปัญญา ชราชนสศิวรักษ์อายุครบแปดสิบเจ็ดจวบจันทร์แจ่มฟ้านภาผ่องฟ้าเดียวกัน เล่มละสี่ร้อยบาทว่าด้วยผลงานศิลปะศิลปินสมัยรเก้านะครับ หนังสือ The Little Press Called Independent Bookshop อันนี้เป็นหนังสือปก สองภาษาไทยอังกฤษโอ้โหน่าน่าอุดหนุนนะครับ เป็นรายการอุดหนุนนะครับสายหนังสือนะครับโซโซเอ่อซอยโซโซไซตี้ สำนักพิมพ์โอเพนบุ๊กของสาธิตกุมารว่าด้วยวิญญาณสังคมตรี เอกภาพนี้สำนักพิมพ์นี้ดีนะครับ หนังสือที่พิญโยไตรสุริยธรรมา ระบุในคำนำว่าเหมือนรอเวลาสำคัญที่ทำหน้าที่สื่อสารกับผู้อ่าน โอเคครับ สำนักพิมพ์มติชนมีอะไรผู้หญิงเก่งธุรกิจญี่ปุ่นครับ หน้าหกครับทุกห้างพร้อมรับโควิดจะเปิดเมื่อไหร่ถามใจดู อาเซียนนัดถกแผนกู้เศรษฐกิจครับ หน้าเจ็ดคิมสยบโผข่าวลือตายป่วยหนักยังอยู่ดี นายคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือเดินทางเป็นประธานเปิดโรงแรมผลิตปุ๋ยเพื่อเกษตรและเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกในรอบสามสัปดาห์ท่ามกลางนายคิมข่าวลือ ป่วยหรืออาจเสียชีวิตไปแล้วนะครับสหรัฐก็คลายล็อกดาวน์แล้วนะครับ สหรัฐคลายล็อกดาวน์ เมินโคโรนานะครับ เท็กซัสเขาบอกว่าเท็กซัสกลายเป็นรัฐที่มีขนาดใหญ่ที่ปลดล็อกดาวน์ท่ามกลางการประท้วง ชาวสหรัฐ ชาวอเมริกันนะฮะ ใน สิบเอ็ด เมืองในแคลิฟอร์เนียจะได้รับความเดือดร้อนแม้ในรัฐนั้นจะมีผู้ติดเชื้อ ห้าหมื่น คนครับไปต่อเลย บราซิลจ้วกผู้นำพูดจารับไม่ได้ รับฟัง ไมค์เพนรองประธานาธิบดีสหรัฐโดยสังคมโจมตีรัวๆเพราะไม่ใส่หน้ากากอนามัยระหว่างยืนศูนย์ ศูนย์การแพทย์ในรัฐมินนิโซตาโดยเหตุผลว่าไม่ได้ป่วย นะครับ งานนี้ตรวจเชิงรุกนะครับทีมตรวจโควิดโรงพยาบาลสมุทรสาครลงที่ตรวจหา โควิด สิบเก้า กลุ่มเสี่ยงนะครับ ที่สะพานปลามหาชัยอันนี้ตรวจโควิด ศบคแถลงไทย ป่วยแค่หก คนไทยกลับมาอีกสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าสมุทรสาคร คุมต่างโควิดต่างด้าวแรงงานประมง ป้องกันโควิดภูเก็ตป่วยติดเชื้ออีกสามนะครับเผยสหรัฐ ติดเชื้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคนครับ หน้าแปดเป็นเรื่องของการ comeback ของเทนนิสหลังภาวะโควิด สิบเก้า ครับ อันนี้อะไร ซ้อมออนไลน์สมาคมวอลเลย์บอลเรียกตัวนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงซ้อมผ่านระบบออนไลน์เพื่อรักษาความฟิตของร่างกายโอ้โห สุดยอด อ่ะมาดูหน้าสิบนะครับหน้าสิบก็จะเป็น ลงในรายละเอียดของข่าวกัน จากคือก็จากหน้าหนึ่งมา ลงในหน้าสิบกันเลย นะสามพลังประชารัฐสั่งให้หยุดแล้วเยอะเย้ยระดมสี่สิบสสมาแค่สิบนะฮะ สนธิรัตน์ห้ามคนนอกครอบงำ พรรคพลังประชารัฐบิ๊กป้อมสั่งสสลงพื้นที่ ยันปัญหาพลังประชารัฐจบแล้วธนากรวังบุญคงชนะจบแล้ว สิระฉะธรรมนัส เคลื่อนไหว นะครับ คุณศิระบอกว่าอย่าทำตัวเป็นฮีโร่ตนพูดในนามส่วนตัวในสถานการณ์ขณะนี้เหมาะสมหรือไม่ที่จะออกมาเคลื่อนไหวการเมือง จี้เปิดชื่อสามสสอยากเป็นรัฐมนตรี นะครับ คุณศิระบอกว่าสถานการณ์ที่นี้ต้องถึงผลประโยชน์ของประชาชน และการเคลื่อนไหว การประชุมสสมาร่วมจริงๆแล้วมาแค่สิบกว่าคนถามว่าสิบกว่าคนไม่ลงพื้นที่ไปดูแลประชาชน มาดามเดียบอกอ่ะชี้สิระธรรมนัสต่างหวังดีนะครับ ก็โค้ดคำพูดบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเข้าใจผิด จะเห็นได้ว่าข่าวที่ ว่ากันมายังไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเลย เชื่อว่ามุ่งให้พรรคพัฒนาสู่ความเข้มแข็งมากที่สุดครับสว ป้องเสอ้นยันรู้หน้าที่ดีนายพีรศักดิ์พอจิตสวกล่าวถึง พลเอกกนิษฐ์ชาญปรีชยาสวมีส่วนเกี่ยวข้องในการขับเคลื่อนเคลื่อนไหวเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอุตตมสาวนายนครับ เสรีสุวรรณพนนท์สสกล่าวว่าสวกล่าวว่านะครับกรณีดังกล่าวข้อเท็จจริงไม่ชัดเจนว่าพลเอกกนิษฐ์ เข้าไปแทรกแซงพรรคการเมืองจริงหรือไม่ผู้เกี่ยวข้องในพรรคพลังประชารัฐต่างปฏิเสธเรื่องนี้ครับ ประชาธิปัตย์ ประชาธิปัตย์องอาจคล้ามไพบูลย์แนะนำเพิ่มกลุ่มเยียวยานะครับ อันนี้อะไรอ่ะดูรูปอ่ะดูรูปก่อนนะครับช่วยชาวบ้าน พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างในนามประธานสมาคมผู้นิยมพระเครื่อง จังหวัดปทุมธานีนำสมาชิกแจกข้าวสารอาหารแห้งผลไม้ไข่ไก่น้ำดื่มให้กับชาวบ้านเจ็ดร้อยครัวเรือนนะครับ ที่ตลาดเซียนพระพรีเซนเตอร์นะครับจี้คลังตั้งโต๊ะรับเรื่องต่างจังหวัดเอออันนี้น่าสนใจครับ ช่อแจงธนาธรไม่ได้แจกเงินนะครับ คุณช่อบอกว่าขอย้ำว่าเงินทั้งหมดนี้ไม่ใช่เงินของนายธนาธร จึงเรื่องกิจไม่ใช่เงินของคณะก้าวหน้าจริงๆเป็นเงินของประชาชนออกมาช่วยบริจาคคนละพัน ที่อยากช่วยให้ <coughs> ได้หนึ่งพัน ในฐานะประชาชนที่พอจะช่วยเหลือได้ คนที่สู้ไม่ไหวคนที่ท้อ นางสาวพนิกากล่าวทั้งและว่าทั้งนี้การรับสิทธิ์รับเงิน ทำธุรกรรมออนไลน์เท่านั้นไม่มีการแจกตามสถานที่แต่อย่างใด อันนี้คนแห่ เข้าชมเกือบ เจ็ดแสน วิวอันนี้เป็นเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนผมก็ชมอยู่เยอะมากครับ เจ็ดแสน วิวครับ ใน Facebook นะครับ ยอดบริจาคสองวัน สองจุดห้า ล้านอันนี้อัปเดตเมื่อ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับแต่อาจจะทะลุไปแล้ว ในกลุ่มของก้าวหน้านะครับเพื่อไทยซัดนี่เพื่อไทยซัดปลัดคลัง ป้ายสีจ้างป่วนนะครับสุทินคลังแสงสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ก็ระบุพูดถึงคุณประสงค์นายประสงค์พูนเนตรปลัดกระทรวงการคลังนะครับ ที่ระบุว่าคนมาเรียนร้องเรียนเรื่องเยียวยา ห้าพัน บาทถูกจ้างมานะครับ คุณสุทินบอกว่าอยากให้ปลัดกระทรวงการคลังตั้งหลักให้ทำความเข้าใจการปัญหาเยียวยาเดือนละ ห้าพัน บาทใหม่ทั้งหลักเกณฑ์และการคัดกรองนะครับ ประธานวิปฝ่ายค้านกล่าวว่าในฐานะนักการเมืองคงไม่มีใครคิดว่านำเรื่องเดือดร้อนมาเป็นความตายของประชาชนมาเล่นการเมือง ซึ่งฝ่ายนิติบัญญัติคงต้องรอเปิดประชุมสภาในวันที่ ยี่สิบสอง พค ฝ่ายค้านจะตรวจสอบการใช้เงินเยียวยา ห้าพัน บาทแทนประชาชนทั้งเรื่อง หลักเกณฑ์การคัดกรองความโปร่งใสในการ กระบวนการเยียวยาอย่างเต็มที่จะจะเชิญปลัดกระทรวงการคลังมาชี้แจงของคณะกรรมาธิการของสภากรณีระบุมีการจ้าง นักมีการจากการเมืองครับมีการจ้างประชาชนมา ร้องเรียนเยียวยา ห้าพัน บาทด้วยนะครับแล้วก็มี ห้ามตั้งวงนะครับเผยบิ๊กตู่ยังห่วงคนเดินทางต่างจังหวัดครับผบสสเตรียมเปิดเปิดห้างนะครับ ทึ่มตำรวจ ห้าม ตำรวจทึ่มตั้มห้ามตั้งวง โจครึมกทมย้ำเหล้าเบียร์ดื่มในบ้าน นะครับ หน้าสิบเอ็ดก็ห้ามตั้งวงต่อนะครับมช.ส่งนักศึกษาจีนกลับเสฉวนตราด จังหวัดตราดก็ยังห้ามนักท่องเที่ยวนะครับสนามบินสมุยป้องกันเข้มภูเก็ตปรับแผนระบาย ผู้ตกค้างเมืองคอนยังปิดห้างนะครับ หน้าสิบสองหน้าสิบสองพูดถึงเรื่องโควิดนะครับต่อจากหน้าเจ็ดสหรัฐอนุมัติยาโรมเดซิเวียสู้โควิด พร้อมรับคนไทยกลับอีก หนึ่งจุดสี่ พันคนนะครับอันนี้หวาดเสียวที่ไหนอ่ะ ประมาณสุพรรณบุรีถนนสุดกว่าสองเมตรครับสมัครมหนึ่งยิงสวนดับ โอเค อืม เมื่อกี้หน้าอะไรหน้าสิบสองหน้าสิบสามมิว ชิลใช้ชีวิต balance ทำหน้าที่ภรรยาควบแสดงนะครับ อันนี้นิยายตะวันตะวันอาบดาว มัทุรสโลกัน คนดังระวังตัวช่วงโควิดใช้ชีวิตนอกบ้านอย่างอุ่นใจนะครับ อิ่มสมอง อิ่มท้องสมองอิ่มหนูกินผักผลไม้ หน้าสิบแปดดวงหน้าสิบเก้า สังฆราชยกย่องวัดอรุณเมืองนอริชตั้งโรงทานนะครับ หลวงพ่อตัดปวโรวัดชัยนาสุพรรณบุรีจังหวัดเพชรบุรี ข้าวสารคณะสงฆ์วัดสุทัศน์มอบผู้เดือดร้อนพิษโควิดครับ อ่าหมดแล้ว สำหรับ ข่าวสดนะครับ ขอบคุณข่าวสดนะครับแฟนรายการที่ ชื่นชอบ YouTube ชีพธรรม คำวิเศษก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากสนับสนุน สินค้าของการบินไทย โอท็อป ใน ช่อง Shopee นะครับซิลส์มาร์กหน้าใยไหมทองคำนะครับ การเรียนออนไลน์ผ่าน YouTube การการเรียนหลักสูตรยูทูบเบอร์เรียนออนไลน์นะครับจากข้างใต้ คำอธิบายนี้หรือ add ไลน์เข้ามาครับที่ ไลน์ แอท ที ไอ สาม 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 นะครับสอบถามเรื่องต่างๆหรือสอบถามเรื่องการขายสินค้าอยากซื้อสินค้านะครับ ถ้าไม่มี Shopee ก็ add ไลน์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีทีมงานติดต่อประสานกลับไปครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับสวัสดีครับ